สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้นะครับ มีโอกาสได้เฮ็ด YouTube นะครับ ห่างหายไปดนนะครับ พาเพื่อน FC มาเบิ่งนะครับว่า ต้นที่เพื่อน FC เห็นอยู่นี่เป็นผักหวานป่านะครับ ซึ่ง เกิดจากรากนะครับรากของเขาที่ผม ได้ขุดบอนนะครับขุดบอนไป ให้เพื่อน FC เบิ่งนะครับเขาจะแตกออกมาใหม่นะครับ ฉะนั้นแล้วการขยายพันธุ์ผักหวานนะครับ นอกจากการตอนกิ่งนะครับ หรือว่าการเพาะเม็ด ก็จะสามารถนะครับใส่รากของเขาในการขยายพันธุ์นะครับ กำลังแตกออกมานะครับ ซึ่งต้นหนึ่งนะครับ ข้อดีของการขุดบอนหรือว่าเฮาขยายพันธุ์แบบการสับรากไปแล้วนะครับ จะได้หลายต้นนี่เป็นต้นหนึ่ง หลุมหนึ่งนะครับ เนี่ย ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สามนะครับในหลุมหนึ่ง กำลังขึ้นอีกนะครับกำลังขึ้น สี่ ห้าต้น หกต้นนะครับ หกต้นนะครับจะได้หกต้นนะครับหลุมนี้ หลังจากนั้นเราจะกบดินแล้วเราจะได้ต้นผักหวาน ภายในหลุมเดียวนี่หกต้นนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งหลุมอื่นอีกนะครับซึ่ง นะครับอย่างหลุมนี้นะครับ นี่ก็ได้หนึ่งต้น หนึ่งต้นนะครับแล้วก็ สองต้นนะครับ เพราะว่า รากของเขานะครับ จะแตก ตาออกมาใหม่นะครับ นี่ก็เป็นการเร่งนะครับให้ผักหวานป่านะครับ แตกยอดนะครับ เป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง หลุมอื่นนะครับ หลุมนี้ได้สองต้นนะครับ ตัวนี้เดียว6ต้นนะครับ ให้เพื่อน FC เบิ่ง ครับตัวนี้เป็น ต้นใหญ่นะครับที่งอกออกมานะครับ ที่เพิ่งเห็นที่แรกผมคิดว่าเขาจะบ่มีหากงอกนะครับแต่หากเริ่มงอกออกมา ครับนี่ชัดเจนนะครับชัดเจน ตัวนี้หากเขานะครับ หากเขาที่เขาตัดนะครับตัวนี้แตกตาขึ้นมา ก็จะได้ลำต้นนะครับ ครับผม ครับ ปลูกค่อนข้างจะยาก เพื่อน FC บางคนบอกว่าปลูกค่อนข้างจะยากแต่ถ้าติดนะครับ ถ้าติดมาแล้วเขาจะ สามารถ แตกต้นไม้ขึ้นมาได้นะครับโดยที่ว่าสังเกตว่า ผักหวานป่านี้ เมื่อฤดูแล้งนะครับไฟไหม้ป่าหรือว่า เหมือนเขาตายนะครับพอถึง ช่วงต้นฤดูฝนมาเนี่ยจะแตกแบบนี้นะลักษณะแบบนี้ครับ แสดงว่าเขามีความทนทานและก็ชอบขึ้นตาม ภูเขาหินนะครับ โดยธรรมชาติของเขานะครับ นี่ครับ หลุมด้านหลังนะครับ ก็จะ ออกมาหลายต้นคือกันนะครับ ต้นหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หกนะครับเดี๋ยวผมจะ พรวนดินใส่ปุ๋ยใหม่นะครับ ได้6ต้นครับ ถือว่า เป็นการ เพิ่มมูลค่าได้อีกครับบางคนอาจจะว่าผักหวานป่าปลูกยากนะครับ พามาย่างเบิ่งนะครับเริ่มแตกใหม่นะครับ ครับนี่ แตกขึ้นมาใหม่ครับ ได้ส่งต้น เขาจังใส่ปุ๋ยพรวนดินเอานะครับ ก็เพิ่มปริมาณได้นะครับ แต่ละหลุมนะครับ นี่ก็เป็น วิธีนะครับ เมื่อเขาขุดนะครับขุดรากผักหวานป่าก็จะแตกมานะครับ ฉะนั้นแล้วการปลูกผักหวานป่า ช่วงแรกๆจะยากครับ แต่พอเขาติดแล้วเขาใส่วิธีการซับหาก นี่ก็จะเฮ็ดให้ ผักหวานป่าเขาแตกออกมาใหม่นะครับคือต้นที่แตกออกมาจากรากนะครับอย่างที่ผมให้เพื่อน FC เบิ่งนะครับ ที่ผมขุดบอนไปรากเขาจะแตกออกมาใหม่นะครับ ก็ต้นก็สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ ครับหลังจากซับรากนะครับนี่เรียกว่าขุดบอนแล้วซับหากเข้าไป ผ่านมาได้2เดือนนะครับ2เดือน2เดือนในระดับนี้ครับ เกิดจากหากเขาทั้งนั้นเลยครับ หลุมนี้ได้4ต้น1 2 3นะครับ ต้นที่4นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน FC นะครับลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ซับหากแล้วก็สามารถที่จะแตกออกมาใหม่ได้เพิ่มปริมาณจำนวนต้นนะครับ หลุมนี้ได้4ต้นนะครับ ในการฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ ห่างหายไปดนครับบ่ได้เฮ็ด YouTube นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพื่อน FC นะครับก็ ขอบคุณหลายๆนะครับยังติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมา ว่าจะเป็นคลิปที่ ผมเฮ็ดลงไว้หลายนะครับที่ผ่านๆมาการเพาะเห็ดฟางการขยายพันธุ์ พืชต่างๆนะครับ วันนี้พามาเบิ่งนะครับ ต้นผักหวานป่านะครับ ที่เกิดจากหากนะครับที่เฮาขุดบ่อน นะครับเมื่อโดนฝนแตกมาใหม่ครับ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิงนะครับ ผักหวานป่านะครับ ที่เกิดจากรากของเขานะครับ ซึ่งหลุมหนึ่งก็ได้5 ถึง 6ต้นนะครับ ที่ได้ต้นไม้นะครับขึ้นมา ให้เพื่อน FC เบิ่งนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อน FC ที่ปลูกผักหวานป่านะครับ ช่วงระยะแรกจะปลูกยากนะครับ แต่หลังจากนั้นจะปลูก เขาจะขยายของเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในเมื่อเขาซับรากนะครับ ซับรากก็จะออกมาแบบนี้ โดยใช้เสียมก็ได้ครับซับ ถึงเขาจะมีต้นใหญ่แต่เขาซับมันจะแตกขึ้นมาตรง รากของเขานี่ครับ ลักษณะ นี่เป็นต้นไม้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ จังไดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ห่างหายไปโดนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ